สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้เรามีแค่ 3 สิ่งง่ายๆนะคะ ที่ Raat ก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงพืชผักแบบเร่งด่วนเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้สูตร ทั้งหมดรวมกัน 3 เลยนะคะ คือปกติเราก็จะแยกกันเนาะ บางอันเราบำรุงรากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้บำรุงเร่งดอกเร่งผลนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ วันนี้เราก็จะทำรวมกันเลยนะคะ เพียงเรามีไข่แค่ 1 ฟองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ที่เรามีในครัวเรือนเนาะ อันนี้ทุกบ้านก็น่าจะมีนะคะ ก็กาแฟ 3 in 1 นะคะ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้เนาะ และแล้วอันนี้นะคะก็คือ ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เราก็จะใช้ 1 ช้อนชาเต็มๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมเราก็จะเอาผสมเข้ากันเลยนะคะ ซึ่ง Raat ก็จะบำรุงพืชผักหลังห้องของเรานะคะ โดยช่วงนี้พริกก็จะออกดอก พริกหวาน Raat ก็ติดผล ไปแล้วนะคะ ที่ Raat ทำ คลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ก็ มะระเราก็กำลังจะออกผลรุ่นที่2ให้เราได้เก็บทานนะคะ แล้วก็จะมี นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นต้นเคลของเราอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ เราก็จะราดรดเป็นประจำนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้เขาจะอยู่กับเราได้1ปีแล้วนะคะ ก็จะเข้าปีที่2แล้วเนาะเนี่ยค่ะ ซึ่งรากเขาก็จะหยิก ใบสวยมากนะคะ ต้นคะน้าใบหยิกหรือที่เราเรียกต้นเคลเนาะ เพราะจะมีสารอาหารทาง เป็นผักที่ให้สารอาหารโปรตีนเทียบเท่าเนื้อสัตว์นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองหามาปลูกได้นะคะสำหรับเราก็เห็นหลายๆช่องเนาะมีกันเยอะแล้วก็อยากได้เยอะๆมากเลยนะคะ แต่ของเราก็ตอนนี้ก็เหลือ1ต้นเนาะเพราะว่าเราแบ่งไปให้หลานเราด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็มาทำสูตรแบบรวมทั้ง3เลยนะคะ แบบ อัดแน่นเนาะสูตรนี้ค่ะ เต็มพละกำลังเลยนะคะ ก็เดี๋ยว Raat ก็จะใส่ เอาไข่ออกเนาะก่อนนะคะ ก็พาทำแบบง่ายๆฉบับหลังห้องนะคะ ก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นหลายๆทำหลายๆบ้านทำกันแล้วเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นฉบับ Raat กันนะคะ นี่ก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเป็นอันนี้นะคะ เป็นกาแฟเราใส่ไว้ในนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็ ทุกทีเราก็จะเอากาแฟอย่างเดียวแล้วก็ผสมน้ำเลยนะคะ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา ตอกใส่ไข่ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวขอตอกไข่แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ คนให้เข้ากันกับไข่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปผสมน้ำเนาะเนี่ยค่ะ กลิ่นหอมของกาแฟมากๆเลยนะคะเช้านี้แล้วก็ เราจะใช้ทั้ง3สูตรพร้อมกันเลยนะคะแล้วก็ผสมน้ำตอนนี้เราจะใส่ ขอใส่2ถังนะคะเพราะว่าเขาน่าจะเข้มข้นเนาะก็ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตอกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาผสมกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเติมน้ำเพื่อให้คนง่ายเนาะเราก็จะได้3สิ่งอยู่ในนี้รวมกันแล้วนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะเอาไปผสมน้ำเนาะเพื่อราดรดรอบโคนผักได้เลยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทผสม ในถังน้ำที่เตรียมไว้เนาะอันนี้น้ำที่เราพักไว้1คืนนะคะ น้ำ ทุกอย่างในหลังห้องของเราที่รดผักนะคะเราจะพักน้ำไว้1คืนตลอดนะคะเหมือนเรารดเสร็จแล้วก็จะกรองน้ำไว้เพราะว่าเราจะให้เขาคายคลอรีนเนาะ เพราะว่าของรัฐอยู่หลังห้องนะคะใช้น้ำประปานะคะ สวนผักตอนนี้เราจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเทอย่างละครึ่งเนาะ ถังนี้ครึ่งหนึ่งนะคะเห็นไหมคะ แล้วก็เราก็จะใช้ให้มันหมดให้มันเหลือเนาะนะคะ เป็นการรดน้ำผักแบบง่ายๆฉบับหลังห้องของรัฐนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีไม้คนประจำห้องนะคะเราซื้อมาทำเพื่อคนผักโดยตรงนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เสียงก็จะดังนิดนึงเนาะก็จะคน แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะใช้แบบ เดี๋ยวเราจะพาไปรดต้น ตะไคร้ที่รัดกำลัง ชำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะโดยเราจะกรองแบบนี้นะคะเราจะใช้ที่กรองเนาะก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เราก็จะใช้ซื้อมาไว้เพื่อทำสวนผักโดยเฉพาะนะคะเราไม่ได้ใช้ปนกันเนาะเหมือนที่กรองเนี้ยค่ะ ก็จะใช้เฉพาะสวนผักนะคะเดี๋ยวเราจะกรองเพราะว่าวันนี้จะใช้แบบสเปรย์รดน้ำจากขวดเนาะเพราะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปรดต้นพิเศษของเรานะคะก็คือต้นตะไคร้ที่เราปักชำเนาะแต่ว่าเดี๋ยวรัฐยังไม่ทำลงคลิปนะคะ เขาเพิ่งเกิดเนาะกำลังจะเก็บ รายละเอียดของเขาอยู่นะคะก็เนี่ยค่ะ เราก็จะ เดี๋ยวตัวอื่นก็เราก็สามารถตักราดรดได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องใช้ ให้เป็นแบบสเปรย์ออกมาแบบนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่เขาเป็นสเปรย์นะคะ ซึ่งก็จะสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอรดที่อยู่ใกล้ๆก่อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นเคลที่เรา ปลูกนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะที่เราเพิ่งทำคลิปไปวิธีการปลูกฟ้าทลายโจรแบบง่ายๆในขวดน้ำ 1.5 ลิตรที่เรามีเหลือใช้นะคะ เห็นไหมคะเขาเกิดแบบง่ายๆนะคะ ปักชำลงเขาก็เกิด เดี๋ยวรัฐก็จะขอบำรุงเขาเลยนะคะ เพราะว่าเราจะปลูกได้1อาทิตย์แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะราดรดลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสเปรย์แบบนี้เนาะ ทุกทีเราจะราดรดเยอะ อันนี้เราก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็ต้นนี้ที่เรายกมานะคะ เห็นไหมเราก็จะแขวนไว้ริมระเบียงนะคะ วันนี้เรายกมาทั้งตะกร้านะคะ เพราะปกติเราจะยกมาเฉพาะต้นนี้เนาะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นการรดพืชผักแบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องนะคะ ก็จะง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเราไปรดต้นตะไคร้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำแบบนี้มาให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะคะ ก็ ไปเลยค่ะ เราก็จะขึ้นมาข้างริมระเบียงแล้วนะคะ แล้วนี่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะมีอะไรให้เล่นใหม่นี้เป็นต้นเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นต้น ตะไคร้ที่เราปักชำง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะคะ ปลูกตะไคร้ลงทุนด้วย0 บาทนะคะ คลิปต่อไปก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ก็ตะไคร้ที่เราซื้อมานะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ เราก็ตัดส่วน ขั้วที่ติดโคนต้น ซึ่งเขาไม่มีรากนะคะ แล้วเราก็เอามาปักชำเนาะ แล้วเขาก็ออก เป็นแตก หน่อใหม่เป็นต้นตะไคร้ให้เราได้1ต้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็รัฐก็จะพาราดรดไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นการบำรุงแบบ3อย่างพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งไข่ ทั้งกาแฟ 3 in 1 แล้วก็ผงโมโนโซเดียมกลูตาเมต ซึ่งเขาก็จะช่วยเร่งราก เร่งพืชผักให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลนะคะ จริงๆเราได้3ต้น แต่ทีนี้เขา ด้านอีกด้านนอกนกเขามาเหยียบเนาะ ก็เหลือแค่2ต้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวมาลดต้นนี้นะคะ ที่เราลงคลิปไปแล้วเนาะ การปลูกหอมหัวใหญ่แบบง่ายๆจาก ของเหลือใช้ที่เราไม่ต้องซื้อเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ พาลดแบบง่ายๆ ซึ่งเขาก็จะออกเยอะแล้วเห็นไหมคะ คลิปก่อนรัฐก็ทำให้เขาเพิ่งออกเนาะ อันนี้เขาก็จะออกเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะราดรดไปเลยนะคะ เพื่อว่า ช่วยเร่งรากเร่ง ใบของเขานะคะ และแล้วพระเอกของหลังห้องของเราจะเป็นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นพริกหวานนะคะ ซึ่งก็จะออกลูกให้เราสองลูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาราดรดรอบโคนต้นของพริกหวานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะของพริกหวานเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะพาราดรดรอบโคนต้นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นการบำรุงแบบง่ายๆ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้ก็พาบำรุงพืชผักแบบเร่งด่วน 3 ชนิดรวมกันเลยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมุมล่างขวา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของรัฐด้วยนะคะ เราจะลงคลิปใหม่ทุกวันนะคะ เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ FC ใหม่ FC เก่ามา รับชมติชมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากนะคะ Thank you for watching my ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวรัฐก็จะขอแวะไปรดต้นมะระกันต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย